สีขาวทิ่มสูงนะครับผม ฝั่งสีแดงทิ่มไปสกัด สีขาวทิ่มริมครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวจึงขยับเรือมาไว้หลังขุน ฝั่งสีแดงขยับเรือมาหลังม้า สีขาวเอาขุนหลบ สีแดงทำเรือคู่ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวยังทิ่มสวนอีก ฝั่งสีแดงครับไหลเม็ดขึ้นไป สีขาวเก็บขุนนะครับ ฝั่งสีแดงถอยขุนกลับ สีขาวขยับเรือ สีแดงเสริมโคนขึ้นไป จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงยกเรือขึ้น สีขาวเปิดฉากกิน สีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวใช้เรือครับลงมาจับโคน สีแดงถอยโคนออกไปไล่ สีขาวจึงกินหงายเข้ามาครับผม ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือหลบ สีขาวถอยเรือเช่นกัน ฝั่งสีแดงครับผม กินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงเดินม้า สีขาวเดินโคน สีแดงเอาม้าไปกันเรือ สีขาวจึงเอาเบี้ยไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงไต่ม้าไปฝั่งซ้าย สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวถามต่อม้า สีแดงกินแร่ สีขาวถอยโคนนะครับ กินม้า สีแดงขยับม้า สีขาวเดินเรือครับ ฝั่งสีแดงเสริมโคน สีขาวดันโคนเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวซ้อนเรือ สีแดงครับเอาเม็ดเข้าไป สีขาวกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวจึงใช้เม็ดครับ ฝั่งสีแดงเอาม้าหลบ สีขาวเอาโคนมา ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้าไป สีขาวครับเดินโคน ฝั่งสีแดง เดินโคนไปจับม้า สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงใช้เบี้ยกินไล่ม้า ม้าขาวเดินมาจับเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินม้าไปจับโคน สีขาวจึงกินเบี้ยครับ สีแดง ถอยม้า สีขาวเดินม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาเรือหลบ สีขาวใช้เรือจับโคน ฝั่งสีแดงเดินม้าไล่เรือ สีขาวถอยม้ามาแลก สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวเดินโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวขยับครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวลุกซ้ำ สีแดงบัง สีขาวเอาโคนลุกอีกที สีแดงกิน สีขาวกินรุก สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวเอาโคนเข้ามา สีแดงตีรุก สีขาวประชิดเรือ สีแดงจับเบี้ย สีขาวยืดเข้ามุม สีแดงตีรุกซ้ำ ขุนขาวขยับเข้ามา สีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบลง สีขาวกิน สีแดงยังจับเบี้ย สีขาวเอาโคนผูกเรือ สีแดงกินรุก ขุนขาวขยับ เรือสีแดง ลุกขึ้นไป ฝั่งสีขาวครับผม ปิดเกม รุกจน